สนับสนุนโดย Cat Datacom Connecting Dreams Gigabyte Thermaltake TT Esport Avexer และ NVIDIA
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ THE MODDER อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับก็เดินทางมาถึง THE MODDER คนที่ 6 แล้ว เรียกได้ว่าสำหรับคอนเซปต์ของ THE MODDER คนนี้ครับมาพร้อมกับ TERMINATOR นั่นเอง ในสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้เห็นวิธีการและแนวคิดของเขาไปแล้วนะครับ และตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กับเครื่องเครื่องนี้กับ TERMINATOR และเจ้าของเครื่องครับนนท์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเราก็ต้องย้อนไปดู VTR ทำความรู้จักกับนนท์ก่อนนะฮะพร้อมกับที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้ครับ
สวัสดีครับ
ผมกฤตนนท์ คิดประเสริฐ ชื่อเล่นชื่อนนท์ครับ อันนี้ก็เป็นงานอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมต้องรับผิดชอบ อันนี้คือห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้ครับ จริงๆแล้วมันคือการโคลนนิ่งอย่างหนึ่งอ่ะ อันนี้คือเราเอาเซลล์เนื้อเจริญมันมาเลี้ยงในอาหารเหลวครับ ผมเป็นเกมเมอร์มาก่อนนะ เป็นเกมเมอร์ที่เล่นเกมทั่วไปแหละ ก็จนวันหนึ่งผม ได้ดูเข้ามาใน YouTube อ่ะมันมีระบบ Water Cooling ด้วยนะในคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย ผมก็เลยเริ่มที่จะศึกษา จากเว็บนอกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยว่าเขาทำกันยังไงนะอะไรเงี้ยทำไมมันถึงไม่มีน้ำอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้โดยที่มันไม่ช็อต ในวงการเนี่ยมันก็จะแบ่งกันเป็นชุดลมกับชุดน้ำอะไรเงี้ยในโปรเจกต์เนี่ยผมจะเอามันมารวมกัน มันจะไม่มีการว่าจะเป็นชุดลมชุดน้ำทุกอย่างจะต้องมารวมกัน แล้วก็หาความลงตัวให้อยู่ในคอนเซปต์ที่ผมวางไว้ครับ โปรเจกต์ที่จะทำครั้งนี้ ก็คือ TERMINATOR ครับ ผมก็จะเลือก D-Frame เคสของ InWin ที่เลือกเคส InWin มา ผมคิดว่ามัน mod ยาก แค่นั้นเอง
เราก็ได้เห็นไปแล้วนะฮะกับที่มาที่ไปของโปรเจกต์ TERMINATOR ก่อนอื่นเลยครับ อยากทราบว่าทำไมเราเลือกทำเป็น TERMINATOR
เลือกเพราะเคสมากกว่าเพราะตัวเคสที่เอามาทำตัวนี้เป็น InWin D-Frame ครับ
ถ้าอย่างนั้นตัว InWin ที่เราเห็นคือโครงจริงๆมันเป็นดูมันก็ต้องแบบรถมอไซค์ดูคติอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือ InWin มันเป็นเคสโครงที่โปร่งโล่งแล้วก็มีพื้นที่ให้ทำค่อนข้างน้อย ทีนี้เราถ้าเกิดว่าจะหาคอนเซปต์ที่มันมา mod ให้เข้ากับเคสโครงอย่างเงี้ยผมก็ต้องเลือกอะไรที่มันลักษณะ สอดคล้องกัน
ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับเคสตัวนี้เป็นแนว Tower Mod แล้วก็เป็นการ mod ที่แบบ จัดหนักจัดเต็มมาก
คือผมชอบเป็นคนชอบดูงานไทยงานนอกงานอะไรเงี้ย แล้วส่วนใหญ่ถ้าเคส D-Frame ตัวเนี้ย มันไม่มีคนเอามาทำเป็น Tower Mod แบบว่า hardcore ไปเลยเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะทำเป็น Water Cooling เรียบๆไป
สิ่งที่เราใช้เดิมๆคือจะเป็นแค่โครงเท่านั้น ที่เหลือเราเอามาทำใหม่หมดเลย
ครับผม ก็จะมีแค่โครงนั่นแหละที่ผมยังให้เหลือไว้อยู่เพื่อให้รู้ว่ามันเป็น D-Frame
คือนี้ก็เหมือนเป็นคอนเซปต์ของนนท์เองด้วยแบบว่าเวลาเรา mod เครื่องเครื่องหนึ่งจาก Tower Mod ในรูปแบบของ Tower Mod อ่ะ มันต้องให้เห็นเค้าโครงเดิมของตัวเคสเดิม
ใช่ครับก็คือว่าถ้าในอย่างของ Tower Mod เนี่ยสมมุติว่าผมเป็นผู้ผลิตผมมีเคสผมอยากจะ ให้คนมาซื้อเคสผม ผมก็ต้อง โฆษณาเคสผมโดยที่แต่งยังไงก็ได้แต่ว่าให้ดูแล้วยังรู้ว่าเป็นเคสของผมอยู่เป็นที่มาของเนี่ยการแต่งสไตล์ Tower Mod
เคสที่เรา mod ขึ้นมาตัวนี้หลักๆหัวใจสำคัญมันอยู่ที่ตัวแผ่นรองบอร์ด
ใช่ครับ
เพราะ
เนื่องด้วยเป็นเคสโครงเนี่ยทำให้ มันสามารถมอง มันโปร่ง
อืม
ทีนี้ถ้าเราทำไม่ดีเนี่ย สายไฟรกอะไรทันทีเลย
อืม
ซึ่งมันเป็นจุดบอดของคนที่ mod เคสนะครับ คือหลายหลายคนจะมีปัญหาเรื่องการเก็บสายไฟ จะแบบว่าสายไฟจะเก็บยังไงให้สวยจะทำอย่างง้นยังไงทำให้มันดูออกมาดูดีเงี้ยแต่ว่า
อืม
ผมก็เคยนะเคยเป็นปัญหาแล้วก็คิดเอาไว้ว่าสักวันหนึ่ง ผมจะก้าวข้ามตรงนี้ให้ได้แล้วเรื่องเก็บสายไฟ อยากจะทำเคสสักตัวที่สามารถ โชว์ได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับเคสที่เรา mod ตัวนี้นี่จุด สำคัญและองค์ประกอบค่อนข้างเยอะมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพัดลมหม้อน้ำสีโครเมียมสายไฟ แล้วก็ไฮไลท์เด็ดยังมีอีกนะจริงๆด้านหลังก็มีนะฮะซึ่งนนท์บอกไว้ว่า เคสตัวนี้ต้องดูได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
ต้องสวยทุกมุมครับ360องศาคือจะไม่เห็นความรกของสายไฟอยู่เลย
มุม โดยวิธีการเอาคร่าวๆนิดนึงเราใช้วิธีอะไร
แผ่นรองบอร์ดเนี่ย ทีแรกตอนที่ผมออกแบบเนี่ยก็คือว่าทุกแผ่นจะใช้ Freeport ร่วมกัน จะใช้จุดยึดร่วมกัน
อืม
คือแผ่นรองบอร์ดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3ชั้น
นะฮะ
ชั้นแรกก็คือเนี่ยชั้นที่เราเห็นมันก็จะเป็นชั้นที่ โอเคด้านหน้าผมเรียกว่าด้านหน้าแล้วกัน จะเป็นชั้นที่ทำให้เราเห็น
อ่า
layout การวางการโน่นกันทุกอย่าง ชั้นที่2คือ box light
อืม
ไอ้ box light อันนี้แหละปกติคนทั่วไปเนี่ยเวลาทำ box light เนี่ย เขาจะเอาสายไฟแปะกับขอบ
อ่า
แล้วก็ทำเป็น box light กล่องไฟ แต่แผ่นที่2ของผมคือผมกัดเป็นร่อง เป็นร่องเดินเหมือน
อืม
รากต้นไม้ผมจะแตกแขนงเชื่อมสายไฟทุกจุด แล้วก็ยัดเอาไว้ในร่องนี้รวมถึงไฟ LED ด้วย คือเราต้องรู้ในหัวก่อนเราว่าจะมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม
พอเวลารู้ปุ๊บเราก็มาหาทางเดินเชื่อมสายไฟของแต่ละอัน ซ่อนเอาไว้ในแผ่นกลางแผ่นเดียว
อืม
รวมถึงฮาร์ดดิสก์ด้วยนะ คือในเนี้ยมีฮาร์ดดิสก์
ฮาร์ดดิสก์อยู่ในตัวแผ่นรองบอร์ดเหรอ
อยู่ในแผ่นรองบอร์ดด้วยก็คือว่าแต่ว่าผมใช้เป็นฮาร์ดดิสก์ไอตัวที่อยู่ในโน้ตบุ๊กครับ มันจะเป็น
เป็น 2.5 ตัวเล็ก
คือมันจะบางมันจะฝังได้
หรือใครจะใช้เป็น SSD ก็ได้เหมือนกัน
สบายเลยไอ้ที่บางกว่า
อืม
คือแผ่นรองบอร์ดคือทุกสายเนี่ยมันจะมารวมกันอยู่ตรงกลาง
อ่า
ซึ่งตรงกลางมันจะมีเหมือนเป็น hub
เมื่อกี้เป็นส่วนของ LED ก็คือชั้นที่2ชั้นที่3ก็คือแสดงว่าปิดประกบ
ชั้นที่3ก็คือว่าชั้นของหลังบอร์ดซึ่งผมทำเป็น กัดเป็นร่องสายไฟ
นี่แหละทีเด็ดเดี๋ยวเราค่อยหมุนให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เปิดเครื่องให้ดูก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยดูทีละ step ต้องบอกว่าเครื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่า มีหลายๆส่วนที่ค่อนข้างน่าสนใจ
คือจริงๆผมอยากจะบอกว่า ไม่จำเป็นเลยว่าคุณจะต้องมาใช้ของ ระดับ high-end อย่างที่ผมใช้ อันนี้ผมพูดเลยนะว่าอันเนี้ยหม้อเนี่ย หม้อจีนเลย แต่ fitting with power
ก็คือผสมนะทั้งของแบบของ high-end กับของแบบทั่วไป
คือผมไม่ใช่คนหัวสูงอะเพียงแต่ว่าทุกอย่างที่เลือกมาเนี่ยเลือกเพราะชอบล้วนๆเลย
อย่างบล็อกการ์ดจอนี่
อย่าง
ที่เลือกเพราะ
ตัวเนี้ยถ้าคนที่เป็นเพื่อนของผมเนี่ย ในวงการเป็นทั้งหมดด้วยกันเนี่ยถ้าที่สนิทกันจะรู้แล้วคือผมก็ใช้ 780 มาตลอด คือผมรอว่าเอ้ยถ้า Heat Killer ออก Titan X เมื่อไหร่ผมถึงจะเปลี่ยน
ก็ประกอบกับ
ประกอบกับว่าเนี่ยช่วงมี
ออกมา
The Modder ปุ๊บมันออกมาพอดีเลย
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ High-end อีกชิ้นหนึ่งที่เราอยากนำเสนอด้วยเพราะว่าเราไม่ติดนอนเพราะเราอยากโชว์บล็อก
ใช่ครับคือ อุตส่าห์รอมาตั้งนานขอโชว์หน่อยก็เลยเอามาเนี่ยติด
แล้วติดตรงๆก็ไม่เอา90องศาต้องเอียงนิดนึง
อ้าวถ้าติดตรงๆมันธรรมดาไป
แบนไป
<laughs> คือ ผมอยากเอียงโชว์ให้เห็นน้ำในนี้อีกอย่างคือความสวยของบล็อก Heat Killer เนี่ยคือบล็อกเยอรมันเนี่ย งานเขาจะเรียบจะเป็นเนี่ยหน้าโลหะเรียบแล้วก็ จะเห็นน็อตน้อยมากซึ่งคอนเซปต์ผมมันเป็นคอนเซปต์ Terminator ไงมันต้องการงานเหล็กงานโครเมียมผมจึงเนี่ยหันหน้าออกมาจะดีกว่าแล้วให้เห็นน้ำ
โดยตัวพยุงก็จะเป็นอันนี้
ครับอันนี้ก็จะเป็นโช้ค
พยุงไว้เพราะว่าบล็อกมันหนัก
หนักมากครับ
ก็เลยต้องทำตัวที่พยุงเอาไว้
ใช่ครับ
นะก็ดูอาจจะเหมือนเป็นแขนมาเลย <laughs> คือในส่วนของหัวกะโหลกนี่ก็อีกส่วนหนึ่งตอนทำมีปัญหาในเรื่องของการทำโครเมียม
ใช่ครับ
หลายรอบมาก
หลายรอบเลยแหละ
นี่เราพ่นไปกี่รอบกว่าจะได้แบบเนี้ย
อันนี้รอบ
แก้ไขไปกี่ครั้ง
3ครับ
3ครั้งนะฮะตอนที่เรานำเสนอไปน่าจะเห็นแค่2ครั้ง
ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วครั้งที่2มันก็ยังไม่โอเค
สีมันไม่สว่างผมก็เลย
มันยังไม่โครเมียมจริงอ่ะ
ก็เลยเนี่ยคือถ้ามันยัง ไม่โครเมียมเนี่ยเวลามาวางแล้วสีมันจะโดด มันจะไม่เหมือนเนี่ยมันจะไม่เหมือนท่อเหมือนอะไรพวกนี้
อันนี้สุดท้ายได้มา คือเหมือนและเหมือนตัวโครงละ
ครับผม
สุดท้ายวิธีเรามีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงจนได้ สีที่เป็นแบบเนี้ย
น้ำที่ใช้ล้างอย่างเดียวเลยตรงๆส่วนหนึ่งเป็นความขี้เหนียวของผมเอง คือน้ำกลั่นเติมคอมเนี่ยแหละล้างมันอะไรเงี้ยจริงๆเขาต้องใช้น้ำเฉพาะของเขามันจะมีน้ำที่ค่า pH สูง
ได้ประสบการณ์ไปส่วนหนึ่งทีนี้
<laughs>
พ่นสัก10รอบก็ได้อย่างนี้แน่นอน
โอเคได้แล้ว
<laughs>
สนับสนุนโดย Cat Datacom Connecting Dreams Gigabyte Thermaltake TT Esport Avexer และ NVIDIA
ส่วนที่เราพ่นเองก็จะมีส่วนของกะโหลกกับ
หม้อนี่เลยนี่หม้อผม
หม้อ
พ่นหม้ออันนี้หม้อตัวนี้ผมไม่ได้ชุบมานะ
ไม่ได้ชุบมาพ่นอันนี้คือพ่นเอง
กับก็พ่นมาพร้อมๆกับกะโหลกเนี่ย
แล้วก็ซิงค์ข้างในด้วยนะครับถ้าสังเกตดีๆข้างในที่เป็นกรอบพลาสติกของตัว
อ่าใช่ใช่
นิก4เองมันจะเป็นพลาสติกอันนี้ก็ พ่นเป็นโครเมียมเหมือนกันคือทุกๆอย่างของตัวนนเองที่ออกแบบพยายามจะทำให้คอนเซปต์ตี scope ให้แคบให้ดูแล้วโอเคมันยังอยู่ในรูปแบบของ Terminator เป็นหุ่นยนต์ในหนัง Terminator
อ่าใช่ครับ
อีกส่วนหนึ่ง Power Supply เราก็ mod เรียกว่าเป็นนัก modder ต้อง mod ทุกอย่าง Power ก็เอา
เรียกได้ว่ายอมประกันบินเลยดีกว่าเพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์
แล้ววัตต์สูงด้วยนะอันนี้ 1,200 วัตต์
อ่ะครับ1,200 วัตต์เสียดายอย่างหนึ่งคือ power ตัวเนี้ยผมลืมนึกว่ามันเป็นไฮบริดมันทำให้พัดลม power เนี่ย
ไม่หมุน
ไม่หมุนตั้งแต่แรกที่เปิดเครื่อง
คือเราตั้งใจว่ารันปุ๊บหมุนเลยแต่ว่า พัดลมของ power สมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาจะมีเทคโนโลยีพวกนี้
ใช่ครับด้วย
เอามาเป็นลูกเล่นว่าถ้ามุด power ทำงานไม่หนักพัดลมจะหยุด
ใช่ครับ
หม้อน้ำเนี่ยก็คือเราใส่1ตอน3ใบ ก็คือเพราะว่าก็อยากใส่อย่างเงี้ยเราไม่เอา3ตอนใบเดียวเพราะว่ามันเหมือนชาวบ้าน
อ่าใช่ครับ ก็ <laughs> คือมันเป็นความอิสระความสนุกในการออกแบบคือเพราะหม้อน้ำสามใบตอนเดียวนี่แหละ ทำให้ทางน้ำมันได้ขนาดนี้
แล้วก็ ตัวเขาเรียกว่า fan grille หรือว่าเอางี้ดีกว่าผมเรียกว่าทำกรอบพัดลมใหม่โดยเอา fan grille มาใส่เลย
อ่าใช่
เราผ่ามันทิ้ง
ผ่าออก
ก็คือ mod ทุกอย่างนะฮะก็คือพัดลมเราก็ตัดให้เหลือแต่ตัวโครงเพื่อใส่ตัว fan grille ของเราลงไปได้
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ วัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งเพื่อลดความบางด้วย
ใช่เนี่ยคือถ้าดูตรงเนี้ยคือจะเห็นเลยว่าพื้นที่ในการเดินเข้าไปเนี่ยทุกส่วนถูก
ลดความหนาสิไม่ใช่ความบาง
fix เอาไว้หมดเลย
เนี่ยสังเกตดีๆเลย <laughs> ดูท่อเนี่ยชิดกับพัดลมเลยนะชิดขอบ
ใช่ แต่ในความเสี่ยงมันคือความสวย อ่ะเดี๋ยวดูตอนเปิดเครื่องเวลาถ้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกนะลายนี้นะลายไหนที่ท่อเฉียดพัดลมนะ คือท่อโครเมียมเนี่ย
มันจะ สะท้อน
มันจะเกิด flare เวลาโดนแสง แล้วยิ่งแสงดิ้นดิ้นเนี่ยมันจะสวย
เพราะพัดลมนี้ก็มีแสงที่เป็นเอกลักษณ์เหมือนกันแสงเขาจะแปลกมาก
ใช่ใช่ครับ ใช่พัดลมนี้สวย
นะฮะ ปกติพัดลมทั่วไปแสงไฟจะติดอยู่ที่กรอบแต่เนี้ยมันจะเป็นก้านอยู่ที่ใบหมุนนี่แหละทำมาเป็นก้านหนึ่งเส้น
ใช่แล้ว คือ
แล้วไฟจะมีลูกเล่น
เรียกว่าพัดลมตัวเนี้ยเกิดมาเพื่องานโครเมียมเลยเลย คือมัน
เรานิยามขึ้นเองหรือเปล่า
ผมพูดเองนี่แหละ
<laughs> เรานิยามขึ้นเอง
ไม่ใช่คือมันสวยไงมันเกิดเฟียแล้วก็อย่างบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมั่วหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าทางน้ำทำไมมันยุ่งยากซับซ้อนคือถึงผมจะรักอิสระในการทำงานไงแต่ว่าเรื่องทางน้ำเนี่ยผมจะออกแบบให้มันดูลงตัว รับกับฮาร์ดแวร์เสมออย่างตรงนี้เห็นลายบอร์ดตรงนี้ป่ะถ้าพี่กี้เห็นลายบอร์ดตรงนี้เห็นป่ะผมจะงอรับกับลายบอร์ดขึ้นไป ฝั่งนู้นก็เหมือนกันเนี่ยลายบอร์ดเฉียงตรงนี้ ท่อมันก็จะต้องเป็น45ปาดเฉียงรับลายบอร์ดคือ
ถ้าสังเกตดีๆครับมันจะมีลายตรงใต้ X99
เนี่ย ลายอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นนะลายอย่างนี้มันจะเป็นลาย45ผมก็ต้องเนี่ยทำมารับกัน
ลายเขาก็เป็นลายโครเมียมนี่แหละ
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ผมขอแนะนำเหมือนกันเพราะว่า คือผมเห็นหลายๆคนที่อยู่ในเริ่มแต่งคอมเนี่ยเริ่มที่จะเอาโปรแกรมมาใช้ออกแบบในงาน mod case อะไรอย่างนี้ คือผมอยากบอกว่าเวลาถ้าคุณออกแบบเนี่ยผมอยากให้คุณลองออกแบบจากข้างในออกไปหาข้างนอก คือตอนเนี้ยที่ผมเห็นอยู่ที่โพสต์กันเนี่ยมันจะเป็นการออกแบบข้างนอกก่อน
แล้วค่อยเข้าไปข้างใน
แล้วค่อยเข้ามาข้างในคือคุณจะออกแบบภาพลักษณ์รวมก่อนแล้วค่อยมาคิดว่าแล้วมันสุดท้ายแล้วมันก็จะมาคาที่ว่าแล้วเราจะยึดยังไงจะทำอะไรยังไง
โอเคฮะก็คุยมายืดยาวอย่างที่เราบอกไว้ตอนต้นว่าไฮไลท์อีกหนึ่งส่วนเดี๋ยวจะมี2ส่วนที่เราให้ดูนะแต่เราให้ดูส่วนแรกก่อนไฮไลท์มันอยู่ตอนเปิดเครื่องนี่แหละครับเราเห็นเรียบๆแบบนี้ เพราะนนท์บอกว่า มีไฟด้วยเดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อเปิดเครื่องแล้วไฟจะเป็นยังไงครับ
คือถ้าเป็นงาน water cooling ธรรมดาเนี่ย คุณ น่าจะเห็นได้เยอะแล้วอะบางที ดูก็เจอคนนู้นเป็น water cooling เป็นเดินระบบน้ำเป็นอะไรแต่ว่าผมเป็นคน เบื่อความจำเจ ผมไม่อยากจะได้ งานที่มัน เรามีแบบเนี้ยคนอื่นก็มีแบบเนี้ยอะไรเงี้ยผมพยายามฉีกออกไปถ้าผมไม่ลองผมไม่เริ่ม แล้วคุณจะรู้ไหมว่ามันทำได้
อย่างที่บอกไปตอนแรกว่า หัวกะโหลกนี้ ก็เปรียบเหมือนมันสมองของเครื่อง
ใช่อย่างที่ผมบอกว่าคนเราอะถ้าสมองทำงานปุ๊บ นี่ไงสมองทำงาน
ขออนุญาตหมุน
อาหารได้
นิดนึงเผื่อจะได้เห็น
ระวัง อันนี้คือสมองทำงานปุ๊บพัดลมหมุนทันที นี่แล้วอีกอันหนึ่งที่ผมบอกว่า ยิ่งเฉียดยิ่งสวยเนี่ยดูท่อที่เฉียดมันจะมีเฟลียที่ท่อ
คือจะสังเกตว่าทุกอย่างนี่
เวลาไฟหมุน
เบียดกันนิดเดียวมาก
มันอยู่ที่
มันเป็นความพอดีที่เราตั้งใจออกแบบไว้
ใช่ครับผมถึงบอกว่า ให้หลายหลายคนเริ่มที่จากข้างในออกมาก่อน เริ่มที่โครงสร้างก่อนถ้าเราวางโครงสร้างเอาไว้ดีเนี่ยแล้วเราค่อยมาเลือกเก็บงานอะไรก็ได้
ฮะ และโครงสร้างสำคัญครับมันอยู่ที่แผ่นรองบอร์ดนี่แหละนนท์ตั้งใจไว้แล้วว่าจะให้ไฟวิ่งออกแบบไหนเพราะฉะนั้น จุดกำเนิดแสงทั้งหมด มันจะ ออกมาตามที่เราออกแบบไว้สังเกตครับส่วนของ field port ก็จะเป็นวงวงวง ซึ่งตรงนี้ก็มีความหมายเหมือนกันที่เราตั้งใจออกแบบไว้มันมีความหมายยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ครับ อย่างถ้าคุณเห็น Terminator เนี่ยตัว Terminator มันต้องประกอบไปด้วยโช้คไปด้วยตลับลูกปืนไปด้วยจุกเสียบสายไฟจุดอะไรพวกนี้อันนี้ก็คือว่าผมทำแม้กระทั่งเนี่ยช่องรูสายไฟเห็นไหมผมเว้นให้หมด
สังเกตดีๆครับตรงนี้จะเป็นรูสำหรับสายไฟซึ่งลอดมาทีละเส้นเลยนะ
มันเป็นสาเหตุที่ผมต้อง mod power supply ไงคือผมต้องเนี่ย ผ่ามันตัวเนี้ยเป็น full modular นัก mod เนี่ยจะรู้เลยว่า full modular เนี่ย มันย่ำแย่ขนาดไหนในการเก็บสายที่จะไม่
คือมันถอดอะไรไม่ได้
คือผมต้องผ่าใหม่หมดแล้วก็เอามันมาฝังไว้ไม่ให้เห็นอะไรที่มันเกินความจำเป็น
ถ้าเกิดสังเกตดีก็มันจะเหมือนเป็นตัวล็อกสายนี่แหละ
ใช่ทำให้มัน fix ให้มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่างทุกอย่างผมจะ fix ให้มันเป๊ะหมด การออกแบบโครงสร้างสำคัญสุดครับ
นะก็จะมีส่วนเดียวที่เป็นสีแดงก็คือดวงตาของตัวหัวกะโหลกนี่แหละ
มันเป็นกิมมิคของ
ต้องตาแดง
Terminator ไง มันเป็นภาพจำของผมว่าเฮ้ยเวลานึกถึง Terminator ปุ๊บเด็กๆเนี่ยผมจะนึกถึงไอ้ไฟโดนัทที่อยู่ในตาของมันสีแดง อันนี้ก็เป็นโดนัทจริงๆ
ก็อย่างที่บอกครับว่าตัวแผ่นรองบอร์ดนอกจากจะเป็น ผมขอเรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังของเคสตัวนี้เลย มันยังเป็นส่วนของ box light ด้วย
ครับผม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราใช้ ต้องบอกว่า ในรายการ The Modder หลายๆคนก็ทำ box light แต่แต่ละคนก็จะใช้วิธีแตกต่างกันไป
ใช่ครับ
ก็ของนนท์ก็ใช้วิธี เอา LED เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่า ใส่ตัวบล็อกยุ่งยากมากตรงนี้
ก็มันจะยากตอนออกแบบครับว่าเราจะทำรางไฟนึกถึงภาพเรากัดเป็นร่องเดินสายไฟจะทำรางยังไงให้มันเชื่อมทุกจุดไว้ด้วยกันได้
คืออันนี้เป็นสายไฟเราเอามาต่อกันไม่ใช่เส้นเดียว
ไม่ใช่เส้นเดียวครับต่อกันโดยที่จุดเชื่อมจะอยู่มันจะมีจุดเชื่อมของมันอยู่ซึ่งผมทำเอาไว้ถ้าอย่างเงี้ย ถ้ามองภายนอกเนี่ยคุณจะไม่มีทางเห็นเลยว่าผมจะเชื่อมไฟไว้ตรงไหนหรืออะไรไงซึ่งมันเป็นความตั้งใจของผมอยู่แล้วไงว่า เราอยากได้งานเรียบร้อย
เรายังไม่ได้ให้ดูไฮไลท์อีกส่วนหนึ่งมันคือด้านหลังนี่แหละ
ใช่ครับเพราะว่าผมตั้งใจไว้ไงว่าอยากจะให้สวยทุกมุมเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา อย่างที่บอกไว้งั้น
อ่ะคุณต้องดูได้หมด
เดี๋ยวเราต้องหมุนไปดูด้านหลังนะฮะ
ผมไม่อยากจะได้เคสที่มองแล้วสวยได้ในแนวระนาบ ถ้าสังเกต เคสตัวนี้ดีๆเนี่ยมันจะมีมิติ มันจะมีความลึก จะมีความตื้นความลึกแม้กระทั่งมองทะลุไปด้านหลังได้เลยถ้ามองจากด้านเฉียงคุณก็จะเห็นพัดลมตรงกะโหลกแล้วถ้ามองด้านหลังคุณจะเห็นรางสายไฟซึ่งผมตั้งใจทำไว้ผมอยากให้ งานมันดูเรียบร้อย
เราหันมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เรียกได้ว่า สวยงามมากถ้าเกิดมองตรงนี้นะฮะคือถ้าเกิดเห็นอยู่ที่ตรงเนี้ยกล้องหนึ่งอาจจะแบบดูเวอร์เวอร์นิดนึงนะฮะแต่ว่าเราจะให้เห็นลายเส้นตรงนี้คือไอ้ที่บอกว่าเรากัดเซาะร่องเนี่ยแหละเพื่อให้เข้ากับ
เนี่ยเพื่อจะฝังสายไฟ พวกนี้เอาไว้
ถ้าดูดีๆอาจจะมองเหมือนเป็น วงจร PCB บนบอร์ดนะเป็นลายเส้นโค้งเหมือนเป็นแผงวงจรอะไรอย่างนี้นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ ที่ทางนนท์ตั้งใจทำมา ยุ่งยากไหมตรงเนี้ย
มากครับ <laughs> เนื่องด้วยมันเป็น
มาก
full module ไงผมเลยต้องเอามาจำแนกเส้นแล้วก็มาคิดว่าเส้นนี้เราจะเดินจากไหนไปไหน แล้ว มันยากที่ว่าเครื่อง CNC เนี่ยเวลากัดมันไม่สามารถหักศอกได้ คือมันต้องตีวงตีโค้งแล้วไหนผมไม่ต้องหลบ field port อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยหลบ field port โค้งหลบโค้งอะไรพวกนี้ แล้วเวลาทำเสร็จปุ๊บผมก็ต้องดัดลายท่อเพื่อให้มันมารับกับ สายไฟผมอีกต้องคิดค่อนข้างเยอะครับเยอะมากๆเลยเวลาจะทำงานอย่างเงี้ยถ้าอย่างช่องนี้ผมก็เว้นเอาไว้เผื่อเสียบอะไรโน่นนี่ตรง I/O panel
ก็คือพวกเมาส์คีย์บอร์ดอะไรก็เสียบรอบตรงนี้
คือ เวลาแต่งผมต้องคิดถึงเรื่องการใช้งานด้วยเรื่องความ
ต้องใช้ได้จริง
สะดวกสบายแล้วก็คิดถึงเรื่องความแปลกใหม่สดเรื่องดีไซน์การโน่นนี่นั่นเยอะครับ
ถือว่าตรงนี้สายไฟก็จะเป็นสายไฟทั้งหมดที่ใช้จะอยู่อย่างเงี้ย
จะอยู่อย่างนี้ครับ
ก็จะเป็นการ์ดจอ CPU แล้วก็บอร์ด
ใช่ครับเนี่ยอันนี้24 pin บอร์ดไล่มานี่
นี่ CPU
อันนี้ CPU ก็จะแยกขึ้นไปนั่นอะไรอย่างนี้
นี่การ์ดจอ
ใช่อันนี้ไปการ์ดจอแล้วอันนี้กุดไอ้ที่กุดนี่คือสาย SATA กับ Molex คือมันจะวิ่งเข้าไปจบที่กลางบอร์ดที่ผมบอกว่าเป็นโพรงซ่อนฮาร์ดดิสก์ซ่อนสายไฟทุกสิ่งอย่าง
อ๋อ อ๋อ ฮาร์ดดิสก์อยู่นี่
ฮาร์ดดิสก์จะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงแผ่นกลางบอร์ดเลย
ก็ถือว่าอย่างที่เป็นคอนเซปต์อย่างที่นนท์ว่าไว้ก็คือ ดูได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังหรือว่ารอบเครื่องนะฮะด้านหลังตรงนี้ก็ถือว่า สวยไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะฮะ
<laughs> แต่ว่าอันนี้ถ้าแบบว่าดูแล้วแบบเห็นว่ารู้สึกว่าเฮ้ยน้ำมันง่อยๆจังว่าอะไรเงี้ยคือว่า ผมเพิ่ง
เพิ่งเติมน้ำเลย
เติมน้ำเลยว่าแล้วคือเนี่ย
<laughs> คืออาจจะยังระบบยังไม่ 100% นะฮะ
แล้วถ้าใครเล่น water cooling เนี่ยก็ผมว่า ถ้าผมบอกว่าเนี่ยมันเพราะว่ามันเป็นเพราะ655ทุกคนจะรู้แล้วคือ655มันต้องใช้เวลาในการไล่อากาศนิดนึงครับ ผมชอบไฟผมชอบแสงแต่ผมไม่ชอบเห็นหลอดไฟเลยมันแยงตาแล้วก็รู้สึกว่างานมันไม่เรียบร้อยเลยเวลา ถ้าเราทำงานแล้วเราเก็บ หลอดไฟไม่ได้อะไรพวกนี้
โอเคครับ ก็อันนี้เป็นรูปแบบคอนเซปต์ทั้งหมดของ The Modder ในสัปดาห์นี้นะครับ กับ Terminator แน่นอนครับเดี๋ยวในทางออนไลน์เมื่อ The Modder ทำการออกอากาศทุกคนแล้วครบทั้ง 8 เครื่อง เราก็จะทำการเปิดโหวตซึ่งเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ก็สามารถไปร่วมโหวตกันได้นะฮะอันนี้ก็อีกหนึ่งคอนเซปต์กับ Terminator สำหรับวันนี้นะครับกับรายการ The Modder นะฮะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cat Datacom Connecting Dream บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนครับ รวมไปถึง brand support นะฮะ Gigabyte Thermaltake TT Esport Avexer Memory และ NVIDIA ครับสำหรับวันนี้ ผมและนนท์พร้อมกับ Terminator Concept เครื่องนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่กับ The Modder สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณไม่ต้องไปตามใครหรอก คุณอยากทำอะไรคุณทำเลยไม่ใช่ว่าเอาคนนู้นเป็นไอดอลคนนี้เป็นไอดอลเอาเป็นไอดอลน่ะมันไม่ผิดแต่ว่า สุดท้ายแล้วความคิดคุณมันก็จะอยู่ในกรอบของไอดอลคุณถ้าคุณอยากจะ สร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเนี่ย คุณต้องคิด ต้องลองผิดลองถูกแล้วก็ลองกับมันเยอะๆลองคิดง่ายๆหมดอยู่บนความเป็นไปได้ก่อนที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ผมจะบอกว่าเอ้ยไอดอลคุณไม่เก่งไม่เจ๋งไม่นะเพียงแต่ว่าผมอยากให้ คุณทำงานในแบบที่เป็นตัวคุณมากกว่าใส่ความเป็นตัวคุณเข้าไปในงานเยอะๆทุกคนผมเชื่อว่ามันจะมีสไตล์มีลายเส้นเป็นของตัวเองหมด